ครับเดี๋ยวผมจะ ทำอะไรให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับ คนที่กลัว รอกถลอกเป็นรอยนะครับผมตัวนี้เป็นรอกลูกค้าส่งมาล้างนะผมแกะกล่องพัสดุมาเจอแบบนี้ นะครับผมก็เลยคิด ว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมจะเอามาทำ เป็นวิดีโอให้สำหรับคนที่กลัวรอกถลอก อะไรแบบเนี้ยเป็นรอยอะไรแบบเนี้ย นะลองเอาไปทำเล่นกันดูนะครับเนี่ยก็แบบนี้แหละนะครับก็แปะๆเป็นชิ้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อป้องกันรอยนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากแต่ตัวเนี้ยเหมือน จะแปะแบบ ตัดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยมาแปะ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 อะไรแบบนี้แต่ผมจะไม่มาจะมีวิธีแนะนำ ที่ดีกว่านี้นะครับที่ดีกว่านี้ นะก็จะสวยกว่านี้นะครับอันนี้เป็นติ๊กเกอร์ใสนะไม่ใช่สกอตเทปเดี๋ยว ไม่ใช่นี่แบบนี้ไม่ใช่สกอตเทปอย่างนี้นะ หรือใครจะเอาตัวนี้ก็ได้นะถ้าไม่ซีเรียสนะ แต่มันจะแผ่นมันจะแคบนะครับถ้าซื้อเป็นสติกเกอร์มามันจะมีความกว้างกว่าใช่ไหม นะครับเนี่ยวิธีก็ อย่างเงี้ยนะครับผมจะทำให้ดู เอาไปประยุกต์ใช้กันเอาเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นคร่าวๆนะครับเป็นตัวอย่างนะครับ มันจะเหมือนการลอกลาย มันจะเหมือนการลอกลายการเหมือนการพวกการปะผุรถอะไรแบบนี้นะครับเราต้องมีกระดาษอย่างนี้นี่ลอกลายเราต้องลอกลายก่อนมันถึงจะแม่นนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู ถ้าใครทำสีรถอะไรเงี้ยก็จะอ๋อเลยนะครับ จะแบบ เราต้องทำแบบนี้ก่อน เราแปะอันเนี้ยไปให้เต็มนะเดี๋ยวผมจะตัดสติ๊กตัดคลิปไปเลยแล้วกันนะไปตอนที่มันผมแปะเต็มแล้วนะครับ ครับนี่นะครับก็ติด แบบนี้นะครับ ติดให้มันเต็มไปเลยอย่างนี้นะครับแล้วก็ลอกลายมัน ลอกลายก็เอาเมจิกเอาปากกาเอาอะไรก็ได้นะครับ นี่ ฟึบ พลิกด้านนี้นะครับ นี่กรีดให้มันเป็นอย่างนี้ก่อนเป็นร่องก่อนเอาเล็บจิกเข้าไปนะครับ เราก็จะรู้ นี่ทำหยาบๆให้ดูก่อนนะครับถ้าไปทำเองก็ ความประณีตแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะก็อย่างเงี้ยนะครับ นี่ นี่ครับตีเส้นเราไม่ต้องตีมันเราไม่ต้องตีนี่ก็ได้เราเอาแค่คร่าวๆอย่างเงี้ยพอเราเห็นขอบ body ใช่ไหมเราก็ไม่ต้องเต็มก็ได้นะครับเราก็ขีดมันไปอย่างเงี้ย ให้มันเหลือ ก็ได้นะครับเนี่ยอย่าไปซีเรียสมันเราทำใช้เองนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับล่างให้มันเป็นอย่างงี้ นี่แล้วเราก็ล่างให้มันทั่วๆรอบๆอย่างเงี้ย นะครับ นี่เราเหลือไว้สัก2 มิลก็ได้มิลนึงก็ได้นะครับไม่ต้อง เอาไปชิดอะไรนะครับเนี่ยลากไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ เนี่ย ตามโค้งตามร่องมันเนี่ย ทำไปพลิกไปดูเรื่อยๆนะครับ ว่าแนวมันไปทางไหนนะครับ นี่ ตรงนี้เป็นตัวเลขใช่ไหม แล้วก็วอลหลบอย่างนี้หน่อย นี่แค่นี้ นี่อย่างนี้นะครับ นะเอาไปทำเล่นกันดูนะครับเอาไปทำเล่นกันดู ความสวยแต่ละคนออกมาไม่เหมือนกันนี่แล้วก็ลอกมันอย่างนี้ นี่ลอกลาย นี่เห็นนะ ถ้ามันงุ้มๆแบบนี้เรา สามารถเอากรรไกรหรือคัตเตอร์อะไรเงี้ยมากรีดอย่างนี้นะครับเดี๋ยวนะ กรีดรอยตรงเนี้ยเนี่ยเป็นบ้างเงี้ยให้มัน ไม่งอเป็นแอ่งอย่างนี้นะครับกรีดอย่างเงี้ยกรีดไปรอบๆนี้ก่อนค่อยเอาไปแปะในสติกเกอร์ใส่เห็นไหมมันก็จะเริ่ม ไม่เขาเรียกอะไรไม่งุ้มละเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยนะครับ นี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหม หรือถ้ายังไงก็กรีดแม่งตรงนี้ไปเลยก็ได้นะไม่ต้องไปซีเรียสมันเพราะเราทำเองนะกรีดเข้าไป อย่างนี้ มันจะได้ไม่สัก สี่มุมเลยก็ได้อะสี่มุมหรือสามมุมแล้วแต่นะเนี่ยอย่างเงี้ย นี่เห็นไหมเนี่ยเป็นอย่างนี้ อ่ะนี่อ่ะนี่นะครับ ทีนี้ เราก็ไปแปะในสติกเกอร์ใสที่เราเตรียมไว้นะครับ ไปแปะสมมุติ อันนี้เป็นแผ่นสติกเกอร์ใสนะครับ แปะไปนี่ ทำแบบนี้เลยง่ายๆเลยนะครับ นี่เป็นแบบนี้แล้วเราก็เอากรรไกรหรือคัตเตอร์หรืออะไรก็ได้นะกรีดตามรอยเนี้ยนะครับตามรอยที่เราเมจิกขีดไว้นะครับ แล้วเราก็เสร็จแล้วเราก็เอามาแปะ แปะกับตัวนี้เลยนะครับ เนี่ยมันก็จะดูสวยกว่าเป็นชิ้นน้อยกว่าอันนี้มันชิ้นมันเยอะนะครับมันชิ้นมันเยอะมันชิ้นมันจะน้อยกว่านะครับเนี่ยลองไปทำเล่นกันดูนะครับผมไม่ได้มีสติกเกอร์ใส่นะแต่มาแนะนำวิธีดูนะครับเนี่ยก็มันจะดูเรียบร้อยกว่านี้หน่อยนะครับอันนี้เหมือนตัดเป็นชิ้นเล็กๆมาปะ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 เอานะครับ ลองเอาไปทำเล่นกันดูนะครับ